One Day Vlog ของโซดา คนขี้อายแต่ต้องมาเป็นครูสอน ขอบคุณโอกาสดีๆ แบบนี้จากพี่เชียงยิง ad TikTok นะคะ ปกติโซจะสอนแต่ออนไลน์ ไม่เคยสอนเจอตัวแบบจริง ๆ จังๆเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันค่ะ ที่โซได้มาร่วมสอนสร้างตัวตนบน TikTok ให้กับเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอาง เป็นการจัดขึ้นของโรงงานชามคอสเมทที่จัดให้ผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้ากับโรงงานค่ะ เนื้อหาอัดแน่นจนชั่วโมงไม่พอสอน ก็จะมีพักเบรกกินของกรุบกริบ เค้กทุเรียน หลังสอนเสร็จเราก็มาถ่ายรูปกันค่ะ นักเรียนน่ารักมากๆ จริงๆ แล้วไม่ต้องเรียกครูกับนักเรียนก็ได้ค่ะ เราอยากให้เป็นเพื่อนกันมากกว่า โซต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนมากๆทำให้คนขี้อายแบบโซใจฟูกล้าสอนขึ้นเยอะเลย และขอบคุณของขวัญที่ระลึกจากเจ้าของโรงงานด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ